ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเวฟร้อยนะ ตัวแรกเลยเอามาให้ชมกันไม่ใช่ตัวร้อยสิบนะครับเป็นเวฟร้อย รถของผมเองนะครับก็ซื้อคันแรก แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับแต่ก็ยังวิ่งได้อยู่ปกติ ความเร็วนะก็ที่ใช้ได้ตอนนี้นะตอนนี้นะตอนนี้ได้ที่ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจับ จี พี เอส ได้แปดสิบห้านะครับ จับ จี พี เอส ได้แปดสิบห้าถึงเก้าสิบนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ แต่สายใหม่ไม่ได้ใช้ก็ท่อนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นท่อแต่งนะครับ ไม่รู้ของอะไรนานแล้ว ผมซื้อมาจากในเว็บนะ เอามาใส่ เด็กแว้นขายให้สองร้อยผมก็เลยเอามาใส่เพราะท่อเดิมขาดนะครับ ท่อเดิมมันเก่ามันผุนะครับมันเสียงดังก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ยิ่งจะลั่นก็เดิมอีก อ่าโอเคครับ ทะเบียนก็มีนะคันนี้ทะเบียนมี แต่ที่นี่ทะเบียนมันขาดนะครับ ทะเบียนก็อย่างสวยนี่ก็คือสภาพนะครับ ก็ถือว่าโอเคไหมก็ให้เพื่อนๆดูกัน ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ แต่เบาะยังไม่ได้ปาดใหม่ ครับสวิตช์ก็ยังใช้ได้นะครับ ไมล์เป็นไมล์ตัวร้อยยี่สิบนะครับไม่ใช่ร้อยหกสิบมันจะมีตัวร้อยหกสิบกับร้อยยี่สิบ ตัวนี้เป็นไมล์ตัวร้อยยี่สิบเกียร์น้ำมันใช้ได้นะครับไฟบอกเกียร์ใช้ได้หมดไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับแต่สายไมล์ขาดนะครับ โอเคครับผม ก็เดิมๆครับตอนนี้ลูกชายจองแล้วลูกชายบอกว่าเดี๋ยวขึ้นมัธยมลูกชายจะขอเอาไว้แต่งนะครับ โลนี้เป็น โลดำนะครับเป็นของ อ่าถ้าจำไม่ผิดนั่นเป็นโยชินาระนะครับ นี่ครับอ่าโยชินาระนะ แล้วก็หางปลาเป็นหางปลาแต่งครับ หางปลาแต่งแล้วก็จุกลม ครับผมที่ใส่ ส่วนที่อย่างอื่นของเดิมหมดเลยโซ่ก็เป็นโซ่ ธรรมดานี่นะครับสเตอร์หลัง สามหกนะสเตอร์หน้าสิบห้าครับแล้ว อ่าสิบห้ากับสามหกครับก็ใช้ดู ตามที่กรอบบางโซ่ตัวนี้มีนะครับเอาออกแล้วก็ตัวนี้ก็มีก็เอาออก เอาออกหมดเลยก็ผ่าเครื่องมาหนึ่งรอบแล้วครับใส่ลูก อ่า เป็นลูกติดนะมันลูกมันติดก็เลยไปผ่าเครื่องครับ ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับใช้ได้ปกติใส่ลูกไซส์ อ่ารู้สึกกับช่างบอกว่าไซส์ลูกยี่ห้าให้นะครับไซส์ยี่ห้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างใส่ให้ ใช้ได้ครับเบรกหน้าไม่มีนะ เบรกหน้านี่ พอดีตัวนี้มันแตกครับตัวปั๊มมันแตกแล้วก็มันซึมลงตัวนี้ ผมก็เลยตอดถอดออกเลยนะครับ ได้แค่เบรกหลังอย่างเดียว ก็โอเคนะครับสภาพ เพื่อนๆพี่ๆว่าไงนะครับดูสภาพ นี่นะครับ รถเกือบยี่สิบปีแล้ว ครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เสียงยังนุ่มอยู่เลย โอเคครับ ฟังเสียงดู โอเค ก็นะครับ ถือว่าโอเค ยังใช้ได้ดีครับ รุ่นนี้ ใช้มาเกือบจะยี่สิบปีแล้ว ก็ยังปกติครับ แค่ซ่อมแค่นิดเดียวก็ใช้ได้ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ โลโก้เงินยังอยู่เลย ยังไม่ซูมเนี่ย นี่ของแท้ครับผม ส่วนอื่นก็ยังปกติดี ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ น่าซื้อเก็บสะสมครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ แล้วก็ซื้อ แฟริ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แฟริ่งก็ซื้อใส่ใหม่ทั้งหมดเลย อ่า เดี๋ยวผมลืมให้ดูทะเบียนนะครับ ดูทะเบียนนะ อ่า ครับทะเบียน สวยไหมครับ ทะเบียนกษัตริย์สุรินทร์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับผม มีคนขอซื้อนะครับ แต่ผมไม่ขายทั้งรถทั้งทะเบียน ผมไม่ขายนะครับ ต้องเก็บไว้ให้ลูกนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อทะเบียนต่อพรบอะไรเรียบร้อยก็ใช้เหมือนเดิมครับผม โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม